ท่านนายอำเภอสุขิรินค่ะ นายธีรศักดิ์สังคโชตินะ
เกียรติทุกท่าน กับผมนายธีรศักดิ์สังกโชตินายอำเภอสุขิริน เพื่อสนองพระราชดำริให้มีการรื้อฟื้นขยายผลได้รับเกียรติจากท่านรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยให้เกียรติมาเยือนพื้นที่ เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ได้มีการไหลบ่าเข้ามาในพื้นที่ผสมผสานกับ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ได้เล็งเห็นความสำคัญตากทอผ้า ซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีที่ทำให้คนที่อยู่ต่างถิ่น Soft Power ณที่แห่งนี้ ทำให้กระผมรู้สึกอบความนักแล้วก็ตาม กระผมคิดว่าคนในพื้นที่จะสามารถสาน
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส ท่าน ครับองค์การบริหารส่วนตำบลภูเขาทอง ครับท่านผู้ใหญ่บ้าน รวมชุมชน
ของมหาวิทยาลัย หาดใหญ่ พี่น้อง มาสุขิรินทุกครั้งดีใจทุกครั้ง สุขิรินก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ว่าเราจะเอา Soft Power ของเราเนี่ยไปนำเสนอให้ท่านนายกได้ประทับใจอย่างไร นะครับ ท่านมา3จังหวัด3จังหวัดตัดเสื้อให้ท่านหมดเลยเราจะต้องค่อยๆทำทีละอย่างให้เขารู้และให้เขาเกิดความกล้าหาญ
นะคะผู้แทนนะคะที่มากับคณะท่านผู้ว่าเชิญเลยค่ะ เป็นภาพ น้องๆหนึ่งใจเดียวในวันนี้ค่ะสำหรับพิธีเปิดผ้าทอพลังหัตถศิลป์ Soft Power สร้างสรรค์อีสานชาย อย่าลืมนะคะดอกไม้เป็นกับ นายไพศาลเยะฮะ ครูศูนย์การ วันนี้มาในลายดอกพิกุลพลอย ของคนในพื้นที่ตำบลภูเขาทองเช่นเดียวกันค่ะ